เอาวิ่งตักเอาอย่าทำแบบนั้น เอาได้กี่ตัว
กำลังหาอยู่
ฮะ
หาอยู่
ไม่ ดำปื้อๆเท่
ปลาดุกหายไปไหนก็บ่ฮู้งมหาอยู่ งมหาปลาดุกอยู่
เบิ่งพอเลิกงานมา คนลงป่า <laughs> น้ำสาแห้งขอดครับมันฮ้อนคักไหล ไหน
เหลือปลา เหลือปลาข้อใหญ่ ตัว
บึง
เหลือปลาข้อใหญ่หนึ่งตัว
จะไปจับปลาให้ยายยายนั่งถ่าเอาปลา <laughs> ฝีมือได้อีกตัวแล้ว ได้ปลาคอใหญ่อีกตัว
ปลาข้อใหญ่ได้อยู่
เอาหวีลากวิ่งลากมามึงดิ ทำแบบนี้นะเออลากยาวมาถึงฝั่งนี้เลยเอาลงต่ำๆเอาออกทั้งข้างหน้า เร็วๆไม่เอา สองมือน่ะเอาซ่อนฮะโอ้แบบนั้นปลาก็มาเขาแล้วไงขึ้นมา
เอาจังได้
เอาเส้นแบบนี้
เดี๋ยว
เส้นไม่เอาหวิงทำแบบนี้เออเดินหน้าเร็วๆ เอา ได้กี่ตัวมันจะถูกอะไรเออเอาเร็วๆ โอ้นั่นปลาอยู่ด้านข้างน่ะนั่นถูกจริงๆไหนมาดูดิ
เฮ้ยปลาดุก
เอ๊ะได้กี่ตัวจริงไหน
เดี๋ยวปลาดุก เดี๋ยวปลาดุก
เอาใส่แล้วปลาดุกอ่ะ
เดี๋ยวปลาดุก
ไหน
หนึ่งตัว
โอ้ได้เสย มันเล่นกินตัวพุ่นเอาให้ยายได้
เอา
มานี่มาใกล้มาใกล้ๆนี่ก่อนนะ
กี่ตัวฮะ พุ่นเอาไปล้างให้ตาล้างก่อน
เนี่ยมาใกล้ๆนี่ก่อน
ให้ตาฉีดน้ำล้างก่อน
เอาละอยู่นี่ละ
สี่ตัวนะ
ฉีดล้างนะ <laughs> เลิกงานมาพอเห็นเล่นงมงมยำ คนหาปลาให้ยาย น้ำตาแห้ง
เอาปีหลังมา
หันหลังให้ตาฉีดให้นะ
ปีข้างหลังมาปีข้างหลังมา
มุนนกหลอก
โอ้ยมันสีแห้งมันล้างยากเลยทำไมไม่มันล้างง่ายอยู่
ให้ซักเหรอ
เอาคางขึ้นคางไป
น้ำกำลังเย็น
เอามีปลาอะไรบ้างเอามาใส่ถัง
หยิบปลาน้อยใส่หยิบปลาน้อยใส่ถังปลาน้อย
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
หยิบปลาน้อยใส่ถังปลาน้อย
ฮะ
เดี๋ยวปลาดุก
เนี่ยวางลงดิ ผลงานนั่น
ลากไปซื้อๆไม่ได้ไหม
เออก็หาแบบนี้แหละ
ลากไปซื้อๆลากไปซื้อๆ
เอา
หยิบใส่หยิบใส่
ได้ไหม
ใส่
หยิบปลานิลใส่
เอาปลานิลใส่เอาปลานิลไปปล่อย
ปลานิลน้อยใส่
ปากมือเด้อ
เฮ้ยจับเป็นไหมปลาดุกอ่ะ
เดี๋ยวจับตรงคีบมันก่อน
เบาๆเออปล่อยเลยเอาปลา ตัวเล็กใส่ถังก่อน นั่นเอาหวิงตากระลุก ไม่ต้องไปจับ
ว่าเราแล้วน้อยใส่หน่อยทิมด้วย
มันเน่าเลยมันตายแล้ว
ทิมมาเอา
ยังไปโยนลงสระอยู่
อย่างงงๆบ่ทิมใส่
เอารีบเอาปลาตัวเล็กใส่ถังจะได้ไปปล่อยเอาน้ำใส่อีก น้ำน้อยเอาจับ เอาถังเอาปลาตัวเล็กไปปล่อย
ไม่ซิดออก
น้ำแห้งครับอู้แดดฮ้อนคักเลย
ซิดออกแล้วเอาสวิงเอาสวิงแช่เราหั่นน่ะ สวิงแช่เหรอ
ไปหักกระแบง ให้พี่ให้น้องไป ปล่อยเท่านึงนะครับเบิ้งมันแดดฮ้อน บ่มีน้ำใส่
ขามันอันนั้นเลยยาย
ปลาน้อยมันก็เลย นอกน้ำครับปลาก็เลยนอกน้ำ
จุบหลายแท้
ตอนนี้เด้อ
โอ้แห้ง
ตอนนี้เด้อ
แห้งคักปีนะ ในรอบ7 ปี 8 ปีครับ ที่น้ำสระแห้งอะแล้วจนปลาได้นั่นนะ พอดีได้ถือว่าเป็นร่าง สระพอดี ร่างอ่างอีหอยกันหลายหลายครับเห็นปะ อีหอยจูบอ่ะ มีแต่หอยจูบด้วยครับนะ เต็มเลย เห็นไหม พูดอ่ะ คนหาปลา <laughs> ได้กี่ตัว
โอ้ยตาย
เอาล้างน้ำเอามาใส่ นั่นน่ะ มาใส่ขี้โคลนออก
เนี่ยแจ้งแจ้งนะแจ้ง
เห็นเป็นเอาล้างน้ำเอาจุ่มน้ำ บ่เคยหาปลา ครับ
เออ
ก็ทำแบบนั้นแหละ ใส่ ได้กี่ตัว
อู้หอยหลายเลย
ฮะ
หอยจูบหลายเลย
<laughs> เล่นเอาไหมลากกลับไปหายาย ทำแบบนี้
ค่ะมันคือต้อง
ไม่เอาตั้งดีๆเอียงไปข้างหน้า
เนี่ย
เร็วๆวิ่ง เร็วๆ เลยว่าปลาตัวใหญ่เห็นไหมปลามันอยู่แถวเสาน่ะเอาขึ้นเอาเร็วๆเฮ้ยเอาวิ่งตักเอาอย่าทำแบบนั้น โอ้ข้างหลังเห็นไหมน่ะเอาวิ่งความตบลง
ได้ใส่วะ
<laughs> จำกำอยู่ไหม